มีความสงสัย
หมดความสงสัย
ในรายการ
ต้องสงสัย
เรื่องต้องสงสัยในวันนี้ สวัสดีครับพบกับรายการต้องสงสัยได้ในวันนี้นะครับซึ่งเป็น EP พิเศษนะครับที่มีแง่คิดเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในตอนนี้นะครับว่าเด็กถูกทำร้ายเราก็เลยมีโอกาสครับเชิญคุณพีพีระทนายความของเรานะครับ
สวัสดีครับผม
ก็วันนี้อยากจะ พูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายเหตุการณ์ของเด็กอนุบาลนะครับที่เป็นข่าวเนี่ยคือโคมกันอยู่ตอนนี้
ครับ
สร้างความสะเทือนใจให้กับทุกคน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเล็กเด็กแดงอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
จริงๆอยากจะเริ่มคำถามว่าในแง่กฎหมายเนี่ยครูสามารถทำโทษเด็ก ได้ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับผมขออนุญาตเกริ่นนำไปก่อนครั้งแรกที่ผมได้ติดตามข่าวและทราบข่าวการทำร้ายเด็กโดยเฉพาะเป็นเด็กอนุบาลหนึ่งอายุก็น่าจะอยู่สักประมาณ3 ขวบ
ครับ
3 ขวบนะครับที่สำคัญเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงด้วย ความรู้สึกแรกที่ผมเห็นที่ผมได้รับเลยคือตกใจก่อนผมตกใจว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในโรงเรียนระดับที่ว่าค่าเทอมนี่หลายหมื่นก็ถือว่าผู้ปกครองที่สามารถส่งเสียลูกไปเรียนได้เนี่ยเขาคาดหวังสูงนะครับ
ชนชั้นกลางจนไปถึงพอมีฐานะครับ
จนทุนสูงใช่ใช่ ตกใจก่อนหลังจากนั้นผมรู้สึกโกรธโมโหแล้วรู้สึกสงสารเด็กแล้วหลังจากนั้นคือความรู้สึกกังวล ว่าเอ๊ะ ถ้ามันปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะแล้วลูกหลานคนอื่นๆแล้วในกรณีถ้าผู้ปกครองเขาไม่ได้คลิปมาเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปในอนาคต เด็กจะต้องทน ได้รับการทำร้ายไปมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับส่วนสำหรับโทษทางกฎหมายเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2อย่างคือโทษทางแพ่งและทางอาญา
แพ่งและอาญา
ครับทางอาญาก็คือโทษที่มีอัตราโทษจำคุกนี่แหละครับ
ครับ ครับ
ส่วนทางแพ่งก็ในเรื่องของการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนค่าเสียหายทีนี้เราจะมาแยกกันดูก่อนในส่วนของผู้กระทำความผิดในตัวครูเนี่ย ผมจะพูดคำว่าครูผมก็กระดากปากนะ กระดากปากทั้งทางโลกทางธรรมทางกฎหมายผมว่าไม่ควรที่จะใช้คำว่าครูกับบุคคลประเภทนี้
ครับ
แล้วยิ่งทางกฎหมายคือเขาไม่มีใบประกอบวิชาชีพด้วยไม่ใช่ครูแน่นอน ในทางโลกในทางธรรมคนที่เป็นครูได้ผมว่าหนึ่งต้องมีจิตใจที่เมตตาต้องรักเด็ก
ครับ
ไม่งั้นเขาไม่ยกหรอกครับว่าครูคือแม่พิมพ์ของชาติ
ครับ
ครูคือพ่อแม่คนที่สอง แต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วโอ้มัน เป็นความทารุณเนี่ย
ครับ
มันเป็นความทารุณกรรมมากกว่าการผมจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องการทำร้ายร่างกาย บางคนบางสื่อบางสำนักใช้คำว่าลงโทษเด็กเกินเหตุ
ครับ
ผมมองว่าการลงโทษเด็กทำอะไรผิดเหรอครับเด็ก3 ขวบทำอะไรผิด
ผมพูดในมุมนี้ได้ไหมว่าโอเคเด็กเล็กเยอะเยอะๆเนี่ยบางทีมันก็เขาเรียกว่าปวดหัวครับบางทีก็มีความสะสมความเครียดจากเรื่องอื่นๆทางบ้านหรือครอบครัว
ครับ
แต่เหมือนกับว่าบางทีครูก็อาจจะมีหลุดบ้างด้วยความที่ยุคนี้อาจจะมีเรื่องของสื่อโซเชียลมีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นแต่ถ้าในสมัยก่อนบางทีอาจจะไม่มีการจับได้แบบเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
จริงๆมันแตกต่างกันไหมครับในยุคก่อนกับยุคปัจจุบัน
มันแตกต่างกันครับมันแตกต่างกันถ้าในมองในเรื่องกฎหมายมันแตกต่างกันเพราะว่าอย่างยกเคสเดียวกันลักษณะเดียวกันกับโรงเรียนเดียวกันเนี่ยจริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของโรงเรียนนี้นะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นี้กลายเป็นว่าสังคมเริ่มจับตามอง ทีนี้กลายเป็นว่าผู้ปกครองที่ ลูกเคยถูกทำร้ายจากโรงเรียนนี้เมื่อ4 ปีที่แล้วเขาก็ออกมาเปิดโปงเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
ว่าลูกผมเนี่ยกลับจากโรงเรียนมามีบาดแผล แล้วเขาก็ไปถามครูประจำชั้นถามครูทุกคน
ไล่สืบหาเรื่องราว
ครูทุกคนพูดเหมือนกันหมดไม่มีการทำร้ายนะ
ปกปิดละ
เป็นนโยบายของเด็กไม่มีการทำร้ายเด็ดขาดค่ะคือต่อหน้าผู้ปกครองนี่คือนางฟ้า
ครับ อือฮึ
แต่ปรากฏว่าผู้ปกครองเขาไม่เชื่อเขาไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางตำรวจทีนี้ตำรวจเรียกครูประจำชั้นครูที่เกี่ยวข้องครูเวรทุกอย่างมาสอบสวนปรากฏว่ามีหลุด
อืม ครับ อืม
มีการทุบทำร้ายเด็กจนสุดท้ายเรื่องถึงผู้อำนวยการโรงเรียน
อืม
ผู้อำนวยการโรงเรียนพูดได้คำเดียวขอโทษและจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกตอนนี้เรากลับมาในเรื่องของประเด็นแง่กฎหมายก่อนครับ ตอนนี้พนักงานสอบสวนสภ.ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ได้ตั้งข้อหาเบื้องต้น3ข้อหา1ในหมวดของการทำร้ายร่างกาย
ครับ ครับ
2ในการเรื่องของการกักขังหน่วงเหนี่ยว
ครับ
เพราะว่านี่แหละ เด็กร้องไห้ขังในห้องน้ำซะ
ครับ
แล้ว3ในเรื่องของพรบครู คือผู้ที่มาสอนเนี่ยไม่มีใบประกอบวิชาชีพของครุสภา
ครับ
ทีนี้เรามาดูอัตราโทษกันผมขออนุญาตพูดในส่วนของกักขังหน่วงเหนี่ยวก่อนกักขังหน่วงเหนี่ยวในทั่วไปในโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ในส่วนของพรบครูสอนโดยไม่มีใบอนุญาตจำคุก3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทโรงเรียนปล่อยให้ผู้ไม่มีใบอนุญาตทำหน้าที่ในการสอนเช่นเดียวกัน จำคุก3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาท
ครับ
ตรงนี้ผมขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะไอ้ที่โทษที่ผมชี้แจงไปเนี่ยมันคือ1กรรมนะ วันนี้คุณขังเขาอันนี้คือ1กรรมนะ
ครับ
3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทคุณขังเขา3วันรวมไปสิแล้วลงโทษเรียงกระทงกันไป
อืม
ทีนี้เรามาดูในส่วนของการทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายจะแบ่งเป็นหมวดอย่างนี้ครับคือ1ในส่วนของการทำร้ายร่างกายที่ไม่ได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ อย่างเช่น ถ้าไม่มีบาดแผล ตบผลักหัวอะไรก็ว่ากันไปอันนี้อัตราโทษจำคุกจะอยู่ที่จำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการทำร้ายร่างกายที่ได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
ครับ
เช่น ดึงหูเขาเนี่ยหูเขาฉีก
อืม อืม
เขาเป็นแผล
อืม
เขามีใบรับรองแพทย์มา
อืมฮึ
โทษหนักขึ้นนะครับโทษจะเป็นโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน
อ๋อ
40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
แต่ถ้าการกระทำความผิดนั้นทำให้ผู้ที่ได้รับการกระทำเนี่ยได้รับบาดเจ็บถึงขนาดที่จะต้องพักฟื้นเกินกว่า 20 วันหรือสูญเสียอวัยวะเพศหรือสูญเสียอวัยวะเขาเรียกว่าตามกฎหมายเขาเรียกว่าทำร้ายร่างกายได้รับอันตรายสาหัส โทษก็จะมากขึ้นไปอีกจะกลายเป็นจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง10 ปี
ครับ
ปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 200,000 บาทอันนี้คือกรณีทั่วไปในการทำร้ายร่างกายทั่วไปแต่ว่าสำหรับเคสนี้ผมมองว่าไม่ใช่การทำร้ายร่างกายทั่วไป การทำร้ายร่างกายเด็กมันมีกฎหมายเฉพาะของเขาอีกที่จะมาดูแลในเรื่องของอันนี้เขาเรียกว่าเป็นพรบคุ้มครองเด็ก
ครับ ครับ
พรบคุ้มครองเด็กจะกว้างมากและการกระทำลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการทารุณกรรมเด็ก การทารุณกรรมเด็กคืออะไรคือการกระทำการหรือละเว้นกระทำการใดๆจนเป็นเหตุให้เด็กเสื่อมเสียเสรีภาพหรือเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ หรือกระทำการผิดทางเพศต่อเด็กหรือใช้เด็กให้กระทำการหรือประพฤติในลักษณะที่น่าจะเป็นอันตรายแก่ร่างกายจิตใจหรือขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรมอันดีแม้เด็กนั้นจะยินยอมก็ตามอัตราโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับความผิดพวกนี้เป็นความผิดในลักษณะที่ว่ากรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทต้องขึ้นอยู่กับว่า อาการบาดเจ็บของเด็กเนี่ยมันจะมีมากน้อยแค่ไหน จะปรับไปตามอัตราโทษ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย1กรรม ต่อ1กระทงความผิด
ครับ
คุณทำเขามากี่วันกี่วันล่ะเรียงกระทงกันไปเลยจำคุกเรียงกันไปเลย
อืม
อันนี้เบื้องต้นอันนี้คือในส่วนของ ความผิดทางอาญาซึ่งผู้กระทำจะต้องรับโดยตรง
ครับ
และส่วนความผิดที่2คือความผิดทางแพ่ง
อืม
ในเรื่องของเรียกค่าเสียหาย
อืม
สินไหมทดแทนตรงนี้เนี่ยสามารถเรียกได้กับทางโรงเรียนด้วยเพราะว่าตรงนี้ในส่วนของโรงเรียนเนี่ย
อื มอันนี้แหละครับที่ทุกคนสนใจ
จะต้องรับผิดในฐานะที่เป็นนายจ้าง นายจ้างร่วมรับผิดกับลูกจ้างอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรนายจ้างคุณมีส่วนในการว่าจ้างและมีส่วนในการคัดเลือกบุคลากรเข้ามาทำงาน คุณมีหน้าที่ในการตรวจสอบควบคุมดูแลประเมินผลการทำงานคุณได้ทำหรือเปล่า คุณได้ทำหรือเปล่าคุณต้องรับผิดด้วย นะครับผม ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ว่าคืนเงินค่าเทอมแล้วจบกัน เด็กออกกลางคันเด็กจะไปเข้าที่ไหนคือความเสียหายอย่างนึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะอยู่ต่อไปยังไง แล้วโรงเรียนจะมีมาตรการยังไงที่ ไม่ให้มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นมาอีก
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็ต้องติดตามดูกันแต่เท่าที่ติดตามมาณถึงวันนี้ทางฝ่ายผู้บริหารก็ยังไม่มีความจริงใจหรือความชัดเจนในที่จะมาเยียวยาจนที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ฟังดูเหมือนปัดปัญหาออกไปจากตัวทั้งหมด
ใช่ใช่โยนให้ครูทั้งหมดโยนให้ครูจะเอาอะไรกับผมอีกล่ะ
ครับ
นั่นนะครับอันนี้คือในส่วนของ ทั่วๆไปในด้านกฎหมายเพราะผมเองก็มีลูก
ครับใช่ได้ของคุณพีมีลูก
พอฟังแล้วยิ่งเห็น โรงเรียนนี้มันไม่ไกลบ้านผมเลย
<laughs> กังวลใช่ไหมครับ
ถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้ผมว่า ลูกผมโตผมอาจจะไม่รู้อ่ะผมอาจจะเอาลูกไปเข้าโรงเรียนก็ได้แล้วอาจจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตก็ได้เพราะบางเหตุการณ์เนี่ย
มันกระทบจิตใจเนาะ
นอกจากจะกระทบจิตใจแล้วบางอย่างมันไม่สามารถที่จะเยียวยาได้เอา
เรียกกลับมาให้เป็นเหมือนเดิม
เรียกเด็กกลับมาคืน มันไม่สามารถทำได้ครับ
ครับ
แล้วมันไม่สามารถที่จะมาประเมินเป็นเงินได้ด้วยไม่ใช่ว่าคุณจะมาถามว่าเสียหายเท่าไหร่อ้าวคิดเป็นเงินมันสิคิดได้ไหม
เอาเงินไปอย่างดีเอาไป5ล้านอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่มันมีสิ่งอื่นตามมา
มันคิดเป็นเงินไม่ได้ ใช่ครับถูกต้องครับ
อย่างนี้ในทางธรรมพี่ดิชีพอจะบอกได้ไหมครับว่า ทำไมถึงเกิดขึ้น
ครับก็เมื่อกี้ที่ได้ ฟังพี่พีได้ให้ความรู้ทางด้านข้อกฎหมายเราก็จะได้ฟังไปเลยว่ามีหลากหลายมาตรามากๆที่ผู้กระทำผิดต้องโดน
ครับ ครับ
ในเรื่องกฎหมายเนี่ยมาตราต่างๆเนี่ยเกิดมาจากการที่ว่าเคยมีผู้ทำผิดในอดีตใช่ไหมครับแล้วก็มีการร่างขึ้นมาแต่มันจะมีทางธรรมเนี่ยมันจะมีกฎ
ถูกต้องครับ
อย่างหนึ่งที่มีมานานมากๆนั่นก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเอง
ครับ อืม
นะครับซึ่งกฎแห่งกรรมเนี่ย ถ้าเรามองเทียบกับทางกฎหมายเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีอาญาไม่ต้องมีแพ่ง
อ่า
แต่มันจะมีเพียงแค่2มาตราหลักครับ
ครับ
มาตราที่1ก็คือทำดีได้ดี
อ๋อครับผมครับผม
ครับมาตราที่ 2ทำชั่วได้ชั่วแค่นั้นเอง
อ๋อครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นตาลองดูว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่ากล้องวงจรปิด
ครับ
ถูกไหมครับกล้องวงจรปิดเนี่ยฟังดูชื่อมันลึกซึ้งนะฮะ
อ่า
ส่วนมากกล้องวงจรปิดแต่จริงๆแล้วมันเปิด
อ๋อ
มันจะเปิดต่อเมื่อคนต้องการรู้เหตุการณ์
ครับ
แต่กรรมวงจรไม่ปิด
อืมอืม
กรรมวงจรมันเปิดตลอดแต่คนไม่รู้นึกว่ามันปิดนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าหากเราเข้าใจเรื่องกรรมเนี่ยเราจะไม่กล้าทำความชั่วเพราะแต่ละคนจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ในตัว
ครับ
ครับยกตัวอย่างง่ายอย่างสมมติว่า ถ้าพี่พีเป็นเด็กตาลเป็นครูแล้วกัน
ครับ
ในขณะที่ตาลทำร้ายเด็กกล้องวงจรปิดของตาลก็ถ่ายทอดมุมนี้
อืม
มุมของผู้กระทำ ในขณะเดียวกันกล้องวงจรปิดของพี่พีก็ถ่ายทอดว่าเป็นผู้ถูกกระทำดังนั้นกรรมวงจรปิดเนี่ยน่ากลัวที่สุดครับ
อืมครับ
มันฝังไว้ในจิตใจ
ครับ
เมื่อมันฝังไว้แล้วเนี่ยคราวนี้เราสังเกตดูเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยถามว่าครูผู้นี้เป็นผู้กระทำผิดไหมตามกฎหมายผิดแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าเรามองเรื่องกรรมคู่กรณีมันต้องมีเหตุมีผลสืบเนื่องกันมา
อืม
เด็กแต่ละคนที่ถูกครูคนนี้ทำร้ายก็เป็นไปได้ถ้าเรื่องของกรรมนะฮะเขาย่อมเคยทำร้ายกันมาก่อน
อืม
แต่มันผูกเหตุเรามามองกันที่ปลายเหตุละต้นเหตุให้เราลองนึกภาพว่า ถ้าเป็นโซ่เส้นเดียวกันเนี่ยกว่าที่จะมาเป็นโซ่เส้นเดียวกันมันมีข้อที่มาต่อเนื่องกันใช่ไหมครับคำถามที่ถามตาลว่าโซ่ต้นสายกับโซ่ปลายสายเนี่ยเมื่อมันเชื่อมโยงเป็นเส้นเดียวกันแล้วมันมีที่มาที่ไปเดียวกันไหมฮะ
ก็เป็นเส้นเดียวกัน
เส้นเดียวกันนั่นคือเรื่องของเหตุและผลนั่นเองดังนั้นครูผู้นี้ถ้าเราย้อนไปตามข่าวก็อาจจะบอกว่าเขาถูกทำร้ายมาเขาอะไรต่างๆทางด้านจิตใจแล้วก็หาที่ลงมันจะกลายเป็นเรื่องของกรรมที่สืบเนื่องกันคือ A มาทำร้าย B คราวนี้ B ไปทำใครต่อ B ถูกสะสมไว้ในจิตใจก็ต้องหาทางระบาย B ก็ต้องไปลงที่ C
อืม
คราวนี้ C อาจจะไปลงที่ D ต่อไปเรื่อยๆท้ายสุดวนลูปไม่รู้จบโซ่เส้นนี้ไปเรื่อยๆเลย
อืม
ดังนั้นถ้าหากเราจะเปลี่ยนในเรื่องของทางโลกเนี่ยก็คือก็ต้องเริ่มที่กฎแห่งกรรมให้เข้าใจกันก่อน อย่างที่พี่พีได้บอกว่า คำว่าทารุณกรรมเนี่ยมันมาจากแรงอาฆาตทั้งนั้นเลย
อืมในทางธรรมะใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับมันเป็นคู่ตรงข้ามของคำว่าเมตตาความจริงคนที่จะมาเป็นครูหรือว่าครูรุได้นั้นควรจะมีความเมตตาอยู่ในใจแต่นี่คือแสดงว่าไม่มี
อืม
ใบประกอบวิชาชีพนั่นคือทางโลกแต่สิ่งที่ควรมีนั่นคือธรรมะที่อยู่ในใจ
อืม
ถ้าหากผู้เป็นครูไม่มีแล้วก็ไม่สามารถถ่ายทอดได้ครับ
อืมอืม แล้วอย่างนี้ในเรื่องของกรรมเนี่ยถ้าในกฎหมายมันยังมีระยะเวลานะครับมันยังมีระยะเวลาว่าการฟ้องการแจ้งความการส่งศาลการตัดสินมันยังมีระยะเวลาแล้วทางกรรมอย่างนี้มันจะมีเอาระยะเวลาอย่างไหนมาเป็นตัวเกณฑ์ตัดสินนะครับ
ครับผม ใช่ครับ อืม อืม อย่างทางกรรมเนี่ยระยะเวลาในเรื่องของกรรมเนี่ยมันจะมีเกี่ยวข้องแค่ เวลาอดีตคือเวลาที่เริ่มสร้างกรรม
อืมอืม
เวลาปัจจุบันก็คือเวลาที่รับผลกรรม
ครับ
และเวลาอนาคตถ้ากรรมยังไม่จบก็ยังต้องรอรับผลอยู่ เราลองสังเกตดูทุกการกระทำของใครก็ตามที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคน
อืม ครับ
ความทุกข์ความทรมานมันอยู่ในจิตใจถ้าเคลียร์กันไม่จบมันสืบเนื่องจากอดีตย่อมไปถึงอนาคต
อืม
แล้วอนาคตก็ต่อไปเรื่อยๆอนาคตไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อย่างนี้ถ้าฟังอย่างนี้ก็แปลว่าครูที่ทำร้ายเด็กทุกวันนี้เขากำลังได้รับกรรมอยู่ส่วนหนึ่งแล้วนะหนึ่งเขาโดนไล่ออกจากอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าทางโลกทางกฎหมายหรือทางธรรมแต่สิ่งที่เขาได้รับแล้วตอนนี้คือ
ถูกต้องครับถูกต้อง อืม
สังคมเกลียดชังเขานะเขาได้รับแรงกดดันมากเท่าที่ผมติดตามข่าวนี่คือเขาบอกกับแม่เขาเลยนะเขาอยากจะฆ่าตัวตายอย่างนั้นเลยนะอันนี้ก็คือผลกรรมอย่างหนึ่งที่เขาได้รับแล้ว
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ว่าผมว่าเร็วกว่ากฎหมายด้วยนะบางที
ใช่มันคือมาตราที่สองที่พูดเนี่ยฮะว่ามาตราที่ว่าทำชั่วได้ชั่ว
อ๋อ ครับ
ถ้าหากสมมติว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นครูท่านนี้ก็ได้อาจจะเป็นใครก็ตามถ้าเข้าใจมาตราของกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีก็จะเลือกแต่มาตราแรก
อ่ะ ครับ
ใช่ไหมครับแต่คือคนส่วนมากมาตราแรกอาจจะหลุด
ครับ
มาทำมาตราที่สอง
อืมอืมอืม
มันก็ต้องได้รับผลตามนั้น
อืม
ครับผม
แล้วอย่างนี้ถ้ากรรม มันวนกันไปอย่างนี้มันจะจบยังไงครับคุณลิชิ
อืมเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับโซ่ที่ว่านะฮะโซ่ป้องแรกเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่เอาโซ่อีกป้องมาต่อมันก็จะมีแค่ป้องเดียว
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
แต่พอคนไม่เข้าใจเรื่องกรรมก็ต่อไปป้องที่สอง พอไม่เข้าใจอีกป้องที่สามเกิดคราวนี้โซ่ยาวเป็นหางว่าวเลย
อืม อ๋อ
ก็เหมือนกับผมเนี่ยเป็นครูสมมุตินะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเด็ก
ผมเป็นเด็ก
ก็ตี
อืม
ฝังใจ ใช่ไหมครับ
ผมฝังใจ
ก็นำไป
ทำต่อ
ทำต่อ A ไปถึง B B ไปถึง C คราวนี้เด็กได้รับความรุนแรงเข้าไปในจิตใจเด็กไปลงที่น้องก็ได้
อ๋อ
ลงที่คนที่อ่อนแอกว่าใช่ครับ
พ่อแม่ อ๋อ
ซึ่งโซ่เนี่ยท้ายสุดอาจจะวนมาหาคนที่เริ่มต้นโดยที่อาจจะเป็นไม่ใช่ตัวเขาก็ได้นะฮะอาจจะเป็นทายาทของเขาก็ได้
อ่า อ๋อ
เรื่องกรรมมันจะวนหาต้นเหตุเจอเอง
ทำผมอนาคตผมอาจจะเป็นครูผมกลับไปทำลูกคุณก็ได้นะ <laughs> มัน
เป็นไปได้ครับ
กงกรรมกงเวียนกันอย่างนี้นะครับอ๋อฮะ
ใช่ครับ
ครับพี่ลิชชี่ครับไอ
ครับผม
อย่างเรื่องกฎแห่งกรรมอะอย่างถ้าเรื่องทางโลกทางกฎหมายเนี่ย ในเรื่องคดีความจะมีผู้พิพากษา
ครับผม
เป็นคนที่ตัดสินว่าอะไรการลงโทษจะเหมาะสม หรือไม่อย่างไรเพียงพอไหมสมดุลแก่การลงโทษมันจะได้สัดส่วนแก่การกระทำความผิดไหม
อืม
แล้วทางโลกทางธรรมจะมีใคร
อืม
มาชั่งน้ำหนักในส่วนนี้
ครับผม
ครับผม
ทางธรรมนี้เป็นเรื่องที่แปลกนะครับทางโลกยังต้องพึ่งมีกระบวนการต่างๆต้องรอผู้พิพากษานั่งบัลลังก์ตัดสิน
ครับ กับ กับ
ถึงจะสรุปความว่าทั้งหมดเป็นยังไง
กับ
แต่ทางธรรมเนี่ยผู้พิพากษาอยู่ที่ไหนบัลลังก์นั้นอยู่ในใจของผู้ทำเลย ถ้าหากเขาทำความดี
อืม
กรรมดีก็ตัดสินให้เขาได้ดีแน่นอนณทันทีเพียงแต่ว่าเวลาอาจจะมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวเนื่องในบางครั้งแต่จริงๆอ่ะเมื่อทำเหตุดีผลดีแน่นอน
ครับ อืม ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดเขาทำความชั่วผู้พิพากษาก็นั่งบัลลังก์ในจิตใจเขาอีกเช่นกัน
อืม
ก็ตัดสิน ได้แบบเดียวกันฮะแต่มีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวเนื่องอีกเช่นกันเป็นปัจจัยหนึ่ง
อืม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 ผมเคยเห็นบางคนทำไมเขาทำไม่ดีเขาทำชั่ว แต่ทำไมชีวิตเขายังสบายเขายังมีเกียรติยศได้รับการนับหน้าถือตาแล้วอย่างนี้
อืม
มันมีระยะเวลาของมันไหมครับ
อันนี้อาจจะต้องยื่นอุทธรณ์หรือเปล่าฮะ <laughs> ถ้าทางกฎแห่งกรรมเนี่ยก็
<laughs> เออ
มีระยะเวลาเหมือนกัน
ครับ
นะครับในช่วงที่ว่าทำไมคนทำชั่วถึงยังได้ดี
ครับ
ต้องอย่าลืมฮะในคนคนเดียวกันไม่มีใครเกิดมาทำชั่ว100เรื่อง 100%
อืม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 
นะฮะสมมุติเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์100 เรื่องคือ
ครับ
100% เขาไม่ได้ทำชั่ว100เรื่องแน่นอน
ครับ
และในทางเดียวกันเขาก็ไม่ได้ทำดี100เรื่องเช่นกัน
ครับครับ
มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าบางคนเนี่ยเราดูว่าเขาเป็นคนดีมากในชาตินี้แต่ทำไมชีวิตเขาเจอเรื่องร้ายต้องมองให้ลึกกว่านั้นคือชาติก่อนๆใช่ครับ
ครับ กรรมเก่าบุญเก่าแบบที่เราเคยได้ยินกันใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับมันจะจัดสรรหาเวลามาลงช่องเอง
อ๋อแต่ยังไงหลายๆอย่างนะที่ผมเคยทำคดีนะ คนผิดหลายๆคนเนี่ย บางคนหนีกฎหมายได้นะแต่สุดท้าย
ครับผม หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้ใช่ครับ
หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้นะ ผมมีเคยทำอยู่คดีหนึ่ง ต่อสู้ศาลชั้นต้นเขายกฟ้องเขาชนะนะเออศาลเขาไม่ผิดนะ
ครับผม
อุทธรณ์เขาไม่ผิด
อ่า
ฎีกาเขาก็ไม่ผิด
ครับ
วันฟังคำพิพากษาฎีกาเขาฟังจากศาลเขาไม่ผิด
อ่า
ข้ามถนนโดนรถชนตายหาสาเหตุไม่ได้
ครับผม
สาหาอันนี้ ผมฟัง ผมประสบมากับตัวเองผมก็คิด มันคงไม่รู้จะเอาเหตุผลอะไรมาให้กับผลที่เกิดเหตุการณ์นี้ผมว่ามันก็คงเป็นกรรมจริงๆนี่แหละ
เหตุการณ์นี้ ครับ อืม
พอฟังแล้วมันก็ โอกาสที่ผมในการทำคดีเนี่ยผมก็จะประสบ ได้พบเจอชีวิตคนหลายๆคน
ครับผม
โดยเฉพาะในเรือนจำบ้างผมก็คิดเอ๊ะทำไมคนบางคนเขาถึงต้องไปใช้ชีวิตกว่าครึ่งชีวิตของเขาในที่แบบนั้นเป็นเพราะเขาทำอะไรเป็นเพราะเขาเลือกเกิดมาเป็นแบบนี้เหรอทำไมเขาถึงทำแบบนั้นทั้งที่เขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรมากนะเขาขอแค่อย่างเดียวขอแค่ไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย
อืม ครับผม
แต่พอเวลาเขาเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ข้างในแล้วเนี่ย โอ้ผมเห็นแต่ละคนนะสักกันคือขาใหญ่คือรุ่นใหญ่แต่ละคนแย่งกันจับไม้กวาดแย่งกันจับไม้ถูพื้นที่จะมาทำความดี
อืม
ทั้งที่เขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาไม่ต้องพยายามทำอย่างนั้นน่ะเขาแค่ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ไปทำร้ายใครไม่ไปรบกวนใครไม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้
อ่า ครับผม ครับ
แล้วผมก็มองว่า เออ ถ้าเกิดมองทางกฎหมายมันก็เป็นเรื่องการกระทำของเขาอย่างหนึ่งแต่ถ้าเรามองในทางโลกทางธรรม
อืมอืม
ทางธรรมะเนี่ยทางพี่ริชชี่มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องการทำไมชีวิตของเขาต้องเป็นอย่างนั้นเป็นเพราะอะไรครับ
ครับผมอืม อ่าเป็นคำถามที่ดีเพราะว่าพี่พีได้เข้าไปจากประสบการณ์ในชีวิตจริงๆที่เข้าไปเห็นจริงๆแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ครับครับ
ก็แทบไม่ต่างจากเราที่นั่งอยู่ข้างนอกนะฮะ
อืม
เราก็ต่างถูกจองจำด้วยร่างกายของเรา อันนี้คือถ้าเรามองทางธรรมนะฮะ
อืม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 
ในตัวเราเนี่ยแหละตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยคือเรือนจำที่ไปไหนพร้อมกับจิตวิญญาณของเรา
ครับ
เราจะหลุดจากเรือนจำนี้ได้ก็คือวันเดียวที่ร่างกายทิ้งจิต
อืมตาย
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือเราก็คือนักโทษคนหนึ่ง
ครับ
แต่เราจะอยู่ในเรือนจำนี้ยังไงนี่คือเรือนจำที่ค่อนข้างอิสระกว่าเรือนจำที่ก่อสร้างด้วยกำแพงใหญ่ๆนะครับเราก็ต้องอยู่เป็นนักโทษชั้นดีเช่นเดียวกัน
อืม ครับ เออ อ๋อ
และพอวันที่ เราได้หลุดพ้นจากร่างกายนี้นั่นแหละคือวันอิสรภาพอีกรอบหนึ่งซึ่งถ้าหมดจริงๆแล้วก็คือการไปนิพพานนั่นเองนั่นคือหมดไม่มีเหตุดึงมาแล้ว
เออ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว
ใช่ครับแต่ส่วนมากคือที่เรายังมานั่งกันอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าเราเคยหลุดแล้วแต่เราวนกลับมาเกิดเพราะยังใช้กรรมไม่หมด
อืม เหมือนที่เขาพูดกันว่าเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมนี้
ใช่ครับผม
เป็นลักษณะนั้นเลยนะครับอ๋อ
ใช่จริงๆเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมก็คือชดใช้กรรมเก่าแล้วสร้างกรรมใหม่
สร้างกรรมดี
ใช่กรรมดีนั่นเอง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับผมก็อย่างนี้แล้วกันนะครับก็ผมก็จะฝากเอาไว้สำหรับให้คนดู
ครับผม
ได้ใช้ในการคิดในการดำรงชีวิตปัจจุบันนี้กฎหมายมีความสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันมากนะครับ กฎหมายเองเวลาขึ้นศาลหรือเวลากระทำความผิดมา กฎหมายได้บอกเอาไว้เลยท่านผู้พิพากษาได้บอกเอาไว้เลยว่า คนเราจะอ้างความไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะ ทุกวันนี้การใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกอะเราไม่ต้องอาจจะไม่ต้องทำความดีก็ได้ขออย่างเดียวอย่าทำผิดกฎหมายอะไรบ้างที่มันทำผิดกฎหมายผมว่าทุกอย่างมันก็เป็นพื้นฐานของศีลห้าของธรรมะนะครับและโดยเฉพาะที่สำคัญตอนนี้ปัจจุบันนี้คดีที่เกี่ยวกับยาเสพติดสำคัญมากๆแล้วบ้านเรานี่ยาเสพติดหาได้ง่ายมากแต่อัตราโทษนี่สูงมากอันนี้ก็อยากจะฝากถึงคนดูด้วยว่าถ้ามีปัญหาหรือไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยทำความดีครับ ไม่ต้องทำความชั่วไม่ต้องทำสิ่งผิดกฎหมายเท่านั้นแหละครับก็เพียงพอแล้วครับ
ครับแล้วก็สำหรับในแง่ของกฎแห่งกรรมนะครับกฎแห่งกรรมก็ยุติธรรม ซึ่งการจะยุติธรรมได้นั้นก็คือยังไงก็คือต้องยุติกรรมด้วยก็คือยุติคือหยุดกรรมที่ไม่ดียุติกรรมที่ไม่ดีนะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าทุกคนมีกล้องวงจรปิดอยู่ในตัวเรานั่นก็คือกรรมที่มันเปิดวงจรตลอดเวลาเราต่างบันทึกเหตุการณ์ด้วยตัวเราเองและมีคู่กรณีที่บันทึกไว้ดังนั้นถ้าจิต ได้จำไว้เหตุการณ์ที่ไม่ดีต่างๆมันจะรอผลในการแสดงผลแน่นอนครับในเรื่องของกฎแห่งกรรมก็ฝากไว้ให้พิจารณานะครับอย่าลืมเปลี่ยนวงจรของกล้องตัวเองด้วยนะครับวงจรในจิตของเราเองครับผม
ครับก็หลังจากที่ได้ฟังนะครับท่านผู้ชมก็จะได้แง่คิดในแง่ของกฎหมายแล้วก็กฎแห่งกรรมนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ครับอย่าไปทำผิดกฎหมายคิดดีทำดีนะครับสิ่งดีๆการกระทำที่ดีก็จะทำให้เราดำรงชีวิตได้อย่างราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆครับพวกเรา3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กรรมดีต้องเปิดวงจร กรรมชั่วต้องปิดวงจร